ในอดีตกาลดนมาแล้วมีนกตัวหนึ่งชื่อว่านกไส ก็คือประเภทนกต่อยตีวิตได้ไปเอ็ดหั่งอยู่ตั้งพื้นดินมีไข่สองฟองออกลูกมาเป็นนกสองโตโตหน่อยๆบินบ่ได้อยู่ในหั่งกับแม่ นกในทง เมื่อหนึ่งโขลงสร้างปลาย่างกันมาหลายโตเข้ามาในทงที่แม่นกอยู่กับลูกนกสองโตในหั่ง ปรากฏว่าสร้างใกล้เข้ามาแผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่นใกล้เข้ามา แม่นกใส่ตกอกตกใจบินหนีไปก่อน คิดได้ว่าลูกบินบ่ได้ยังอยู่ในหั่งติดกับดินเดี๋ยวถือสร้างเหยียบตายเฮ็ดจังไดดีสิไปคาบมากกะเฮ็ดบ่เป็น นกคาบลูกบ่ได้ นางนกใส่เบิดปัญญาพ่อสร้างใส่เข้ามานกบินไปดักหน้าโขลงสร้าง บอกสร้างที่เป็นจ่าฝูงเว้าดังๆว่าโอ้ท่านเอ้ยท่านเอ้ยท่านพญาสร้างโปรดเห็นแก่ลูกนกสองตัวที่นอนอยู่ในห้างเบื้องหน้าท่านทั้งหลาย ถ้าพวกท่านสิกรุณาเห็นแก่ชีวิตของนกน้อย หลีกทางไปหม่องอื่นสิเฮ็ดให้นกบ่ตายเพราะฉะนั้นโปรดเห็นแก่ลูกนก พญาสร้างเป็นพระโพธิสัตว์มีจิตกรุณาบอกว่าบ่เป็นหยัง เจ้าบอกว่า ห้างนกอยู่หม่องไหนตอนนี้บอกไปที่บอกที่ อยู่หม่องไหน แม่นกก็เลยไปกางปีกคุ้มเอาไว้เป็นสัญญาณว่าห้างนกอยู่หม่องนี้ ลูกนกอยู่ใต้ปีกของนาง แม่นกคิดในใจว่าสิรอดจังไดโตหน่อยซ้ำนี่บินโผไปที่ห้างนกสยายปีกคุ้มห้างปกป้องลูกนกสองโต สร้างยางใกล้เข้ามาเป็นโครงสร้างพญาสร้างยางมาหอดแม่นกไปยืนคล่อมแม่นกอยู่ให้ลูกนกกับแม่นกอยู่ใต้ท้องสร้าง ยืนนิ่งอยู่หม่องหันปกป้องคุ้มครองแม่นกกับลูกนกสองโตนั้น สร้างที่ตามหลังมาพอเห็นพญาสร้างยืนนิ่งขวางหน้าอยู่กะลบไปใส่ลบไปขวาเฮ็ดไอ้นกรอดชีวิตขอบคุณพญาสร้าง พญาสร้างก็เลยบอกกับแม่นกว่าอย่าพึ่งขอบคุณภัยยังบ่ทันหมดอันตรายใหญ่หลวงกำลังติดตามมา ในโครงสร้างทั้งหมดนี่สร้างส่วนใหญ่เสือฟังผู้มีอำนาจเครื่องหัวหน้าได้แก่เฮา แต่ว่ามีสร้างหนุ่มเกเรโตหนึ่งมันดื้อหลายบ่ฟังผู้ใดผู้ใดขวางเนี่ยมันเหยียบเฮาหามมันก็บ่เสือมันยางรั้งท้ายหมู่ฉะนั้นให้เจ้าระวังให้ดีว่าแล้วพญาสร้างกระจากไปตามโครงสร้าง จักข้าวหนึ่งสร้างเกเรอันธพาลมาหอดมาถึง ตรงมาที่ห้างนกแม่นกกับบินโผเข้าไปดักหน้าบอกว่าท่านพญาสร้างโปรดเลี่ยงทางแหน่จังหน่อยอย่ามาทางนี้มีโลกนกอยู่ในห้างเป็นลูกของข่อยเด้ถ้าท่านย่างมาเหยียบมันสิตายท่านเป็นผู้มีอำนาจเป็นผู้ยิ่งใหญ่โปรดอย่าเฮ็ดลูกนกโตหน่อยๆเด้อ ช้างเกเรก็หัวขวัญไล่ให้หลีกไป ช้างก็เลยย่างรีตรงไปเหยียบไปตั้งห้างนกลูกนกถูกเหยียบแบนตายแบนแต๊แต่อยู่ใต้เท้าช้าง แม่นกเสียใจแทบใจสิขาดเห็นลูกถูกช้างเหยียบและก็โกรธช้างเกเรเป็นอย่างยิ่งที่ใส่อำนาจบาดใหญ่อย่ากระนั้นเลยเฮาสิต้องเอาชนะช้างนี่ด้วยปัญญา ท่านมีกำลังกายเข้มแข็งแต่ว่าเกเรทำลายผู้อื่นผู้บ่มีทางสู้ใส่อำนาจถือว่าตัวเองมีอำนาจจึงข่มเหงบ่คือจังกับหัวหน้าของท่านพญาช้างใจดีเป็นบัณฑิตบ่ใส่อำนาจไปข่มเหงผู้ใด เพราะฉะนั้นเฮาสิได้เห็นดีกัน แม่นกก็เลยผูกอาฆาตกับช้างเกเร เมื่อหนึ่ง ข่อยสิใส่ปัญญาของนกโตน้อยๆนี่ล่ะจัดการช้างโตใหญ่ๆคือจังกับท่าน จากมือนั่น นกน่ะก็ไปหากาซึ่งเป็นหมู่กันก็เล่าความทุกข์ให้ฟังกาฟังแล้วก็โกรธช้างถามว่าสิให้ซอยจังไดบ้าง แม่นกใส่ก็วางแผนให้กาไปเฮ็ดจังซี่จังซี่กาก็รับปากจากนั้นแม่นกไปหาแมงวันเล่าเรื่องให้ฟังว่าช้างเกเรทำลายลูกเฮาจังซี่แมงวันถามว่าสิให้ซอยอีหยัง แม่นกก็วางแผนให้แมงวันเฮ็ดจังซี่จังซี่ แล้วจากนั้นก็ไปหากบไปเล่าความทุกข์ให้กบฟังว่าถืกช้างเกเรเหยียบลูกตาย กบฟังแล้วก็ถามว่าโอ้แม่นกใส่สิให้ซอยอีหยังบ้าง แม่นกใส่ก็บอกแผนการว่าเฮ็ดจังซี่จังซี่แล้วก็แยกย้ายกันไปเดิมดำเนินการ กาซึ่งเป็นโตแรกดำเนินการก่อนหมู่พ่อช้างเกเรก็โผจิกลูกตาช้างช้างบ่ทันระวังโตตาบอดไปหนึ่งข้างย่างไปย่างมากามาจิกตาไปอีกข้างช้างก็เลยตาบอดทั้งสองข้าง แมงวันพอเห็นช้างตาบอดก็เลยเข้าไปไข่ในลูกตาช้าง เป็นขี้ไข่ขางนอนก็เข้าไปจ้อนใจลูกตาทั้งสองข้างที่บอดนั่นเจ็บปวดเหลือสิทนทรมาน ช้างย่างหิวน้ำหาน้ำกินบ่ฮู้ว่าสระน้ำอยู่หม่องใดได้ยินเสียงกบฮ้องอยู่ช้างก็ดีใจว่ามีสระอยู่หม่องนี้ พอย่างไปทั้งเสียงกบฮ้องกบก็ไปฮ้องอยู่หิมหน้าผาช้างก็เลยตกหน้าผาตาย นี่เอิ้นว่าช้างมีอำนาจแต่ว่าใส่อำนาจบ่ถูกต้อง ถูกนกไต่ กาแมงวันและกะกบจัดการพระพุทธเจ้าเพิ่นก็เลยสอนว่าอย่าไปทำร้ายผู้ใดแม้เฮาสิบ่ชอบนะผูกมิตรกันไว้ พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนว่าเวรย่อมบ่ระงับด้วยการจองเวรบ่ว่าในการใดๆเรื่องนี้แสดงว่าอำนาจนี่เป็นใหญ่ในโลกก็จริงแต่ว่าอำนาจนั่นก็ต้องมีธรรมะกำกับนี่ล่ะเห็นบ่ล่ะญาติโยมโซโปโซคอนพระพุทธเจ้าเพิ่นได้เล่านิทานชาดกละตุกิกะชาดกนี่ล่ะเพื่อสอนให้ใช้อำนาจอย่างฉลาดก็คือแบบบัณฑิต ถ้าใช้บ่ถูกต้องก็สิเป็นการสร้างเวรสร้างภัย หากใช้ถูกต้องก็เป็นการสร้างความสุข ความสงบนี่แหละ ญาติโยมสู่ผู้สู่คน นี่แหละ ผู้ใดดี ผู้ใดงาม ผู้ใดประพฤติปฏิบัติตน อยู่ในฮีต อยู่ในคอง ฮู้ได้ นี่แหละ ตอนเจ้าของเบิดอำนาจวาสนานี่แหละ ญาติโยมสู่ผู้สู่คน ยามนั่นละสิได้ฮู้จัก หมู่พวกสิยังอยู่กับเฮาหรือบ่นี่ เฮามีน้ำใจกับหมู่กับพวกหรือบ่นี่ มันอยู่ที่หม่องนี่ละ ญาติโยม มันอยู่ที่หม่องนี้ ยามที่ยังอยู่ในหน้าที่การงานเป็นจั่งใด เกษียณไปแล้วเป็นจั่งใดก็สิอยู่หม่องนี้ละ ถ้าทำคุณทำประโยชน์ไว้ คนเขาก็คิดฮอดคิดถึง ถ้ามีแต่เบียดเบียนเขา เขาก็บ่คิดฮอดคิดถึง มีแต่เขาถ่มถุย แม่นบ่ล่ะญาติโยม แม่นบ่ อันนี้เว้าสู่ฟัง อันนี้แหละเป็นเรื่องที่เล่านิทาน เป็นเรื่องนิทาน จึงว่าคนเฮาเนี่ยมันอยู่ที่คุณงามความดี ทำคุณงามความดีไว้ สร้างคุณงามความดีไว้ สร้างบุญสร้างกุศลไว้อยู่โดยสม่ำเสมอนี่แหละ คือจั่งกับที่พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกนั่นล่ะ ญาติโยมเนาะ และก็มันเข้าหลักที่อาตมาเว้าไว้ในตอนต้นนั่นล่ะ ว่าความดีนี่เฮ็ดแล้วมันบ่เสียหาย อันความดีที่ทำไว้กับใครนั้น ไม่มีวันลับหายในภายหน้า กายอาจเลือนลับหายจากสายตา ดีไม่ลาลับหายจากสายใจ นี่แหละญาติโยม ดีไม่ลาลับหายจากสายใจเด้ ความดีมันอยู่ในใจของเฮา เพราะฉะนั้นจิตใจต้องควบคุมเบิ่งแยงดูแล ดังที่ท่านเจ้าคุณได้เว้าได้ว่าสู่กันและกันฟัง จั่งซี้แหละเนาะ ลองนำไปคิดเบิ่งเด้อ อย่าเชื่อท่านเจ้าคุณทันที แต่ว่าสิ่งที่ดีที่สุดก็คือนี่ล่ะ ลองนำไปคิดไปทบทวนหินตรอง พินิจพิจารณาเบิ่งแล้ว เฮาก็สิเข้าใจความเป็นจริง เนี่ย เคารพในพระพุทธเจ้า เฮาต้องมีปัญญา เพราะว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นเป็นผู้สอนเกี่ยวกับเรื่องให้เฮาเนี่ย ฮู้จักในการใช้ปัญญาจั่งซั้นนะ มีปัญญาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสน นี่ล่ะ ญาติโยมสมโพธิโสคอน เหนือสิ่งอื่นใดก็คือมีสติ มีสัมปชัญญะนั่นล่ะ มีสติ มีปัญญา คือจั่งกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์เฮาบอกเฮาสอน เพิ่นบอกเพิ่นสอนเฮาจั่งซี้ เฮาจึงมีความสุข ความอยู่เย็นนะ ดัง